สวัสดีครับ เอามาดูลำโพงพวกนี้นะ terminal ดีๆนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ เพราะอะไร เวลางานซ่อมทำไมมีราคานู่นนี่นั่นจัง มันเป็น terminal ที่หมดอายุหรือว่า ต่ำตกตกมาตรฐานน่ะ ลองดูนะครับ นี่ terminal หลวมนะ มันไม่สามารถไขให้แน่นได้ เพราะไขให้แน่นปุ๊บนะครับ ดู หักเลย เหมือนกันเลยสองฝั่ง อันนี้หลวม ปุ๊บ หักเลย นี่ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเป็นกองเลยนะครับ หัก มันเป็นเหล็กหล่อที่ไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเวลา ซ่อมลำโพง terminal หลวมๆนะครับ ควรจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย เกรดดีๆ ของทางร้าน
อันนี้คือเราเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว อันนี้กำลังจะเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนแล้ว อันนี้ อันนี้จะเปลี่ยน อาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าทำในที่แคบ
แล้วลองไข
อันนี้ขันแน่นได้เต็มที่ โอเค ต้องกลัวหัก
อันนี้มันเป็นเหล็กเลยใช่ไหม
มันเป็น เหล็กหล่อเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามาตรฐานมันจะสูงกว่า ของเดิมๆที่ติดมาเขาก็ต้องการลดต้นทุน
เพื่อจะขายถูก
ให้มันถูกใช่ ลองไปหมุนดูได้นะลำโพงใครที่เป็น สีสีไม่ได้เงาเงาแบบนี้
เดิมๆ
<laughs> สีมันจะออกด้านๆน่ะ ขันให้แน่นปั๊บหักโป๊ะเลยนะครับ สีแบบด้านๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ด้านๆอย่างเงี้ยอ่า
อ๋ออันนี้คืออัน อันนี้คือด้านๆ
ด้านๆเห็นไหมรอยหักมันจะแบบ